จีวรว่าตามพ่อนะลูกนะ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าเคยสร้างมา หลายภพหลายชาติ หลายอดีตกาลก็ดี ขอบุญเหล่านั้นจงหนุนส่ง ให้ข้าพเจ้า และหนุนส่งให้ญาติธรรม บริวารของข้าพเจ้า ที่ได้ร่วมทำบุญกับข้าพเจ้า ด้วยการต่อยอดกฐินสามัคคีก็ดี ด้วยการต่อยอดสร้างกุฏิกับข้าพเจ้าก็ดี ขอบุญกุศล ขอบารมีของข้าพเจ้า จงหนุนส่งให้ท่านเหล่านั้นมีความสุขความเจริญ ให้ท่านเหล่านั้น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ท่านเหล่านั้น มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต อย่าได้เจ็บ อย่าได้ประสบพบเหตุ อันใดเลย ขอบุญกุศลเหล่านี้ จง หนุนส่งให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
คัญคือปล่อยวาง